สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอาเสวนาจะภารณาปันหินานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานาเอตัมมังคลมุตตมังปฏิทูปเทสวโสจัปปุเพจกตัญญุตาอัตตสัมปนาทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุงสตัญจะสิปัญจะ วินโยจัสสิโตสุภาษิตาจายาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปฐานังอุปทารัสสะสังฆโหอนาคุราจักมันตาเอตามังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะยาตะกานันจะสังฆโหอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจยสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนาเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะสวัจสตตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสกัญฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจาริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะ กัมปติอโศกังวิรชังเขมังเนเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพถามะปราชิตาสัพพัทธาโสถิงคฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรวาสเคสุวายังรัตนาปณีตังนโมสมาอาทิตถาคตนะ อิทัมปิพุทเตรัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะระ ขยังวิราคังอมตะปณิตังยัตถคจาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโตปรินิวยีสุจิงสมาธิมนันตริกันจามหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังสสัทธาจันตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักกิเนยาสุขตสัสสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปัจยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโหตมัสสาสนังหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัตถามุนานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสภวังวิตาราชจิตตายติเกภวิสมิงเกขีนาปีชาวิรุหิจันทานิพันติติรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวะ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอันตทานตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะกันทโปนะมาโรสหพมุนาทิตังอัปปชิตังกายิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกกุตลสูตร ภาสิตา มิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรปยมาอิติกริยมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกาเหตุมานยคะเหยมาอากาปริวรตกกเมนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยมาภัพพะลุปตยมาสัมมโนคาลุยะธาตุมเมเหอันตนาวาชเนยาธาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคลหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายาสุขายาสังวัตติอัฏฐตุมเมเหปชะเหยาถะยะธาตุมเหอันตนาวาชเนยาธาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะวิเหรยหถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปนีเนยสูตรอุปนียติชีวตัมมัปปมายุงชลูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังมะยัง มรเนเปขามโนปุญญานิไกริยาถะสุขาวหานิอปอุปนียติชีวิตมัปปมายุงชลูปนีตัสสานะสันติตานาเอตังมะยัง มรเนเปขามโนโลกามิสังปัญชเหสันติเกโขโยทากายเยนะสัญญโมวาจายะอุทาเจตสามตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมอเวรัคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมะวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐิปินทติทุเขสัมไมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐิปินทติทุเขเอสัมไมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐิปินทติทุเขเอสัมไมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกนะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทานายะเมธาวีตังคะเหยะอปัณณกังพาหุเวสารนังยันติปัพพตานิวานานิจะอารามลุขเจตยานิมนุสสาพยันตันชิตาเตเนตังโขสารนังเขมังเนตังสามมุตตมาเนตังสามคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัจจะธัมมันจะสังฆัญจะสรังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปทังทุกขัสสะจะอติกัมมังอริยะจะ อัตถังคิกังทุกขูปะสัมมคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสามมุตตมังเอตังสามคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรคาถาอตีตังนามะคะเมยยะนปิจังเสอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึง ยะถาตีตังปหินันตังอปนันตาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิระอสังกุปังตังวิธานันุพลุหเยก็บุคคลเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอัญเชวกิจจมตัมโพชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคันละเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมัทธันติตันตาไว้พระเทกระโตติสันโตอจิกเจมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหาปัจจเวคณปถะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือจะต้องได้รับพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสามิกาลยานังวาปปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับกับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอมหิอภินหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุญญาชคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัมเพปิปนิโน เอตวตาจะอมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทาสพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังพลังอรหันตนันตะเตเชนะละขังพนามิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรเตทาวิหารมัชเลเถราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสลาสัมปันนภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาพุชาเยปิจะอัน ทะสัมภวาสัสเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยนิกังธรรมวารังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจหิตายะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาภุเนยามะธัมเมอริยะปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทนาคาถา ปุญญัสสิทานิกตัสสะยานาญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนโหตุสัน ตานัตตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตทิโยสินธาเมจาปยทิถาวา อัญเยมัจฉตเวลิโนสตตาสัน ตินสันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจจกตุโวการาสังสารันตาภวะพระเวยันตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวะ เตสังนิเวทยุง มยาตินานะปุญญานามุโนทนาเหตุนาสเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขชีวิโนเคมัปปะทันจะปะโปตุเปเตสสานิชตังสุขา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้แห่ง มี ส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใด เป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดใน ภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดอย่างนี้แก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศทุกท่านสาธุสาธุสาธุ